สวัสดีครับ พอดีวันนี้นะครับได้ ผลิต ไอจุลินทรีย์อัดเม็ดนะครับ จุลินทรีย์ปรับสภาพดินอัดเม็ด ในชื่อดร.ดินนะครับ จุลินทรีย์เพื่อการเกษตรนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพอดีผมมาถ่ายดูนะครับก่อนที่นะครับ ก่อนที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของถุงนะครับ ว่า อีกประมาณสัก พรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ ว่าถุง จุลินทรีย์นะครับ หลังจากที่ทำการ บรรจุนะครับ แล้วก็ทำการซีลถุงแล้วนะครับ พรุ่งนี้เช้าจะเป็นในลักษณะไหนนะครับ ทำไม จุลินทรีย์นี้นะครับถึงมีประสิทธิภาพสูงนะครับทำไม สามารถทำให้ดินร่วนซุยนะครับได้ทันตานะครับ ก็คือใช้ปั๊บนะครับ ใช้ปุ๊บนะครับไม่ถึงสัปดาห์สองสัปดาห์ สามารถทำให้ดินร่วนซุยได้นะครับ สามารถระเบิดดินได้นะครับ จะได้ดูกันว่า มีความเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ หลังจากที่ทำการบรรจุภัณฑ์แล้วนะครับ ประสิทธิภาพจะเร็วขนาดไหนนะครับ ซึ่ง เป็นผลิตภัณฑ์เดียวนะครับ ที่ไม่สามารถบรรจุในขวดได้ นะครับ สาเหตุว่าทำไมไม่สามารถบรรจุ เป็นแบบน้ำในขวดได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ เราก็จะได้มาหาคำตอบกันว่า ด้วยเหตุผลประการใดนะครับผม ซึ่งคุณสมบัติของจุลินทรีย์นะครับ ในผลิตภัณฑ์ดร.ดินนะครับ จุลินทรีย์ปรับสภาพดินนี้นะครับ มีคุณสมบัติเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับสภาพดิน การระเบิดดินนะครับ การช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับ การสร้างนะครับอาหารในดินนะครับ ที่ อยู่ในรูปของอะมิโนแล้วก็กลูโคสนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับผมคุณสมบัตินะครับ ซึ่งมีแต่เป็นคุณสมบัติที่ดีสำหรับพืชนะครับสำหรับ ทำการเกษตรนะครับ ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นนะครับ ลดต้นทุนได้จริงนะครับ ต้นทุนนี้หายเลยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเคยใช้ต้นทุนเป็นหมื่นนะครับ ลดลงไม่ต่ำกว่า ห้าหกพัน นะครับผม แต่ผลผลิต ไม่ได้ลดลงเหมือนกับที่ลดต้นทุนในการทำงานเกษตรนะครับ และที่สำคัญนะครับ ดินท่านจะกลับมาอุดมสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ เราก็จะได้มาดูนะครับ แล้วก็จะได้อธิบายเพิ่มเติมว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับ ครับสวัสดีครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยติดตามนะครับผม